ท่านบอกท่านปิดแล้วยังรบกวนกูอีก บอกกูปิดแล้วมึงยังรบกวนกูอีก
ท่านบอกว่า
ลูกหรือลูกเดียวหรืออะไร ให้เป็นบุญตาวาสนาลูกหลาน ปู่ ลูกหลานมาศึกษาไม่ได้มาล่วงเกิน ต่อความรู้ กับปู่ เป็นที่ประจักษ์ ให้ลูกหลานได้เห็น
โอ้อาจารย์โอ้โหอาจารย์ ปวด อะไรดำๆกันเนี่ย อะไร อะไร
โอ้โห ขออนุญาตเก็บภาพหน่อยนะ ตะแคงทางนี้ ตะแคงทางนี้
จ้ะ
นี่ตะแคงนี้ อ๋อโอเคโอเค จึ๊บ จึ๊บโอเคขอโทษโทษ เอาต่อเลยครับ
โอ้โหแน่นเลย ไม่อยากจะออกด้วยไงปู่ ปู่ไปอยู่กับลูกนะ ไปอยู่เรือนไทยอยู่พิพิธภัณฑ์ ไปนะปู่นะ ไป สวยงามนะอย่า มีตำหนิอย่ามีอะไรให้สวยงามนะ ไม่ออกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ สองชิ้นพอเลย ไม่ให้ไปแล้วให้จบ จ้ะ จ้ะจ้ะกลับเลยกลับไปปู่ ลูกหลานมาดูนะมาชม บารมีปู่
ออก พญานาคเลยใช่ไหม
เป็นเหล็กไหลด้วยใช่ไหม เดี๋ยวโอ้ไม่ใช่ สีทับทิม ท่านบอกว่ามีสองนะจบเลย ไม่ต้องไปไหนต่อแล้วปู่เหนื่อยปู่ไม่อยากให้ลูกหลาน รู้มากเนี่ย มันเป็นเรื่องของเทพ ใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ใช่ด้วยเห็นไหม
ข้างบนมีแต่
ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
โอ้โห
แล้วจะออกยังไงเนี่ย
โอ้โห
ก็ต้องขออีก
โอ้ย
โอ้
พอแล้ว ที่ปัด
หลวงพ่อว่าเขาวางในมือก็ได้ ลองเอาวางในมือ มันจะได้เทียบขนาดกันนะ
วางได้ไหมครับ
ที่ขนาดนี้
การวางไว้บน
โอเค หันหน้าออกได้ไหมครับพระอาจารย์หันท่านออกได้ไหมครับ
เนี่ย
วางเนาะครับนั่นแหละครับ ครับ ชิดกันครับพระอาจารย์ ได้งานแล้ว
หมายถึงให้ก้อนเดียวแล้วไม่ให้แล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ไปต่อ
จะขอท่านอีกท่านบอกไม่เอาแล้ว
อืม
พอ
อืม
เดี๋ยวจะให้อีกองค์นึงอยู่เนี่ย
อืมอ๋อให้องค์เดียวอ๋อ
ท่านบอกไปเลย ตอนแรกท่านก็มีองค์เดียวหรือจะมีเราก็ไม่มั่นใจเลย เนี่ยเวลาที่ไฟมันไหม้เห็นไหม ไฟไหม้บ้างอะไรบ้าง
จับดูได้ไหมครับ
เราได้
โอเค
ได้
สีแดงแดงมรกตเลย
สีทับทิม
ทิม
ใช่
ครับ
เก็บหินไปไว้ที่เดิมไป เก็บหินที่เดิม ไปไว้ที่เดิม